Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องพอดแคสต์จาก workpoint today สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Explainer Podcast Podcast จาก workpoint today ที่จะนำข่าวสารสาระมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อให้คุณเข้าใจในรวดเดียวเหมือนเช่นเคยนะครับ Explainer ใน EP นี้เราจะหยิบยกเอากรณีที่รัฐบาลสหรัฐต้องการเอาผิดแกนนำม็อบว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรง ยิ่งไปกว่านั้นศาลที่ควรจะเป็นกลางก็ยังเข้าข้างรัฐบาลอีก สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ชื่อว่า The Trial of the Chicago 7 นะครับ แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อเข้าชิงออสการ์ในปีนี้ด้วย เรื่องราวทั้งหมดในประวัติศาสตร์เป็นอย่างไรวันนี้ Explainer Podcast จะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เข้าใจอย่างง่ายที่สุดครับ เหตุการณ์นี้ต้องเล่าย้อนไปในสหรัฐอเมริกาในยุค 60 หรือว่าทศวรรษที่ 1960 นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นช่วงที่ประเทศมีความอ่อนไหวทางการเมืองเป็นอย่างมาก เริ่มจากปี 1963 ครับ ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีโดนลอบสังหารที่เท็กซัส จากนั้นในปี 1968 ดร.มาร์ติน ลูเทอร์คิง ผู้เรียกร้องความเท่าเทียมในสังคมก็โดนลอบสังหารไปอีกคน ขณะที่นโยบายการเมืองในขณะนั้นอยู่ในยุคสงครามเย็นครับทำให้สหรัฐเข้าไปร่วมในสงครามเวียดนามเต็มตัว รัฐนั้นได้ทุ่มงบประมาณมหาศาลลงไปกับสงคราม จนทำให้เศรษฐกิจในประเทศเกิดความฝืดเคืองอย่างมาก ประชาชนจำนวนมากตั้งคำถามกับรัฐนะครับว่าจะไปยุ่งในสงครามของประเทศอื่นเพื่ออะไร ทำไมต้องเกณฑ์ทหารไปรบปีละเป็นแสนๆคน เอาจริงๆอเมริกาควรถอนกำลังกลับมาได้แล้ว ความไม่พอใจของประชาชนทำให้มีการตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อประท้วงรัฐบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนเพื่อประชาธิปไตยหรือ SDS กลุ่มพลพรรคเยาวชนหรือยิปปี้แล้วก็กลุ่มรวมใจหยุดสงครามเวียดนามหรือโมบี้ ทั้ง 3 กลุ่มมีจุดยืนเดียวกันครับ คือรัฐบาลควรยุติสงครามเวียดนามได้แล้ว และเอางบประมาณกลับมาพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ในปี 1968 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายที่ประธานาธิบดีลินดอนบีจอห์นสันจะทำหน้าที่เป็นผู้นำประเทศนะครับ เขายืนยันว่าจะไม่ลงสมัครในสมัยที่ 2 นั้นทำให้พรรคเดโมแครตต้องคัดเลือกหาตัวแทนคนใหม่ ไปชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีกับริชาร์ดนิกสันของพรรครีพับลิกัน ตัวเต็งที่พรรคเดโมแครตคาดว่าจะเลือกก็คือฮูเบิร์ตฮัมฟรีย์ครับที่ไม่มีนโยบายเอาทหารออกจากเวียดนาม นั่นทำให้กลุ่มนักศึกษาจำนวนมากไม่พอใจ ต้องการไปกดดันให้สมาชิกพรรคเดโมแครตให้เลือกแคนดิเดตอีกคนก็คือยูจินแมคคาร์ธีดีกว่า เพราะว่าแมคคาร์ธีประกาศชัดเจนนะครับว่าถ้าเขาเป็นประธานาธิบดีจะเอาทหารออกจากเวียดนามแน่นอน งานประชุมพรรคเดโมแครตหรือว่า DNC จัดขึ้นในวันที่ 26 สิงหาคม 1968 นะครับ เพื่อหาบทสรุปว่าจะเลือกใครเป็นตัวแทนพรรค ดังนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมหลายกลุ่มจึงรวมใจกัน และประกาศว่าจะเดินทางไปที่ชิคาโก สถานที่จัดงาน DNC ล่วงหน้า 1 สัปดาห์ เพื่อประท้วงสงครามเวียดนาม แล้วก็ร่วมกดดันพรรคเดโมแครต อย่างไรก็ตามภาครัฐไม่ต้องการให้มีม็อบครับ หรือว่าไม่ให้มีการชุมนุมทางการเมืองใดๆเกิดขึ้นที่ชิคาโก ดังนั้นเมื่อกลุ่ม SDS กลุ่มยิปปี้ แล้วก็กลุ่มโมบี้ไปขอใช้สถานที่ปักหลักชุมนุมที่สวนสาธารณะแกรนด์พาร์คจึงถูกปฏิเสธจากสภาเมืองชิคาโกไม่ให้ใช้สถานที่ แม้ว่าจะโดนปฏิเสธนะครับ แต่เมื่อประกาศไปแล้วว่าจะมีม็อบคนก็หลั่งไหลมาอยู่ดี ภายในงานชุมนุมมีกิจกรรมต่างๆมากมายรวมถึงการเล่นดนตรีด้วยนะครับ เหตุการณ์ลากยาวไปจนถึงวันที่ 28 สิงหาคม 1968 เมื่อมีม็อบมีคนมีหลั่งไหลมามากขึ้นเรื่อยๆ มันกลายเป็นขบวนประท้วงสงครามเวียดนามเต็มรูปแบบแล้ว นั่นทำให้ริชาร์ดเดลี่นายกเทศมนตรีชิคาโก สั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่า 10,000 นาย เข้าสลายการชุมนุมด้วยแก๊สน้ำตาแล้วก็ฟาดด้วยกระบองครับ การต่อสู้กันของตำรวจกับม็อบมีชื่อเรียกนะครับว่า Battle of Michigan Avenue ทั้งสองฝ่ายสู้กัน 17 นาทีเต็ม โดยศึกนี้มีช่องข่าวถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ด้วยจนคนเห็นทั้งประเทศ โดยสรุปเหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บมากกว่า 200 คนครับ และฝั่งม็อบโดนจับกุมมากกว่า 600 คนณตรงนี้ผู้ชุมนุมตะโกนด้วยประโยคที่พร้อมเพรียงกันนะครับว่าคนทั้งโลกกำลังจับตาดูอยู่ หรือ The whole world is watching เพราะการสลายม็อบครั้งนี้ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเป็นการปรามไม่ให้ตำรวจใช้ความรุนแรง แต่สุดท้ายก็ยังมีคนบาดเจ็บเลือดตกยางออกอยู่ดี เหตุการณ์ในวันนั้นจบลงไปพรรคเดโมแครตเลือกฮัมฟรีย์ไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ริชาร์ดนิกสันจากพรรครีพับลิกันในขณะที่สงครามเวียดนามนโยบายก็คือทหารอเมริกายังต้องสู้ต่อไปตามเดิม รัฐบาลของนิกสันนำโดยกระทรวงยุติธรรมต้องการลงโทษกลุ่มผู้นำม็อบครับ เพื่อเชือดไก่ให้ลิงดูว่าถ้าการชุมนุมต่อต้านรัฐจะโดนอะไรบ้าง เพื่อป้องกันไม่ให้ม็อบกลุ่มอื่นทำตาม ดังนั้นจอห์นมิเชลอัยการสูงสุดของสหรัฐจึงเดินหน้าสั่งฟ้องแกนนำม็อบทั้ง 7 คน ในข้อหาร่วมกันทำอาชญากรรม และเดินทางข้ามรัฐเพื่อจงใจปลุกระดมให้เกิดการจลาจล วันที่ 24 กันยายน 1969 แกนนำม็อบ 7 คนประกอบไปด้วย ทอม เฮเดน เรนนี่ เดวิส ซึ่งมาจากกลุ่ม SDS เจอรี่ รูบิน และแอบบี้ ฮอฟแมน จากกลุ่มยิปปี้ เดวิด เดลิงเกอร์ จากโมบี้ และอาจารย์มหาวิทยาลัย 2 คน คือจอห์น ฟรอย และลีไวเนอร์ เข้าสู่กระบวนการศาล โดยผู้พิพากษาในคดีนี้คือจูเลียส ฮอฟแมน นามสกุลเดียวกับแอบบี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นญาติกัน ซึ่งจูเลียส ฮอฟแมน เป็นพวกอนุรักษ์นิยมอย่างมาก และแสดงจุดยืนแต่แรกว่าต้องการลงโทษแกนนำม็อบให้ได้ ที่สหรัฐนั้นอำนาจตุลาการจะแยกกับอำนาจบริหารอย่างเด็ดขาดนะครับ กล่าวคือต่อให้รัฐอยากโจมตีอีกฝ่ายแค่ไหนก็ไม่สามารถใช้ศาลเป็นเครื่องมือได้ เพราะสององค์กรต่างทำงานอิสระแยกจากกัน แต่ในคดีนี้ศาลโน้มเอียงไปทางฝั่งรัฐบาลอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จนผู้ชุมนุมทั้ง 7 เกิดการเสียเปรียบในการพิจารณาคดีหลายต่อหลายหน ตัวอย่างเช่นศาลจับเอาบ๊อบบี้ซีลชายผิวดำจากกลุ่มแบล็กแพนเตอร์สที่มีคดีความสังหารตำรวจเอามาพิจารณาคดีรวมกับ 7 แกนนำม็อบด้วย ทั้งที่ตัวซิลแค่ขึ้นมาร่วมบนเวทีเพื่อปราศัยเฉยๆ แต่ไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดการชุมนุมแต่อย่างใด โดยในการพิจารณาคดีช่วงแรก 7 แกนนำม็อบรวมกับบ๊อบบี้ซิลถูกเรียกว่าชิคาโก Eight ซึ่งเชื่อกันว่าเจตนาของผู้พิพากษาที่จับซิลมารวม เพื่อทำให้ลูกขุนเกิดอาการหวาดกลัวทั้งกลุ่มครับ และจะได้ตัดสินว่าแกนนำม็อบผิดได้ง่ายๆ ทั้งที่ตำรวจหาหลักฐานเชื่อมโยงของบ๊อบบี้ซิลกับการจัดม็อบไม่เจอเลย ผู้พิพากษามีการยั่วยุฝั่งจำเลยอยู่เรื่อยๆนะครับ เช่นทนายจำเลยชื่อไวกลาสก็เปลี่ยนชื่อเป็นไฟกลาส หรือจำเลยหนึ่งมีคนที่นามสกุลว่าเดลิงเกอร์ก็ไปเรียกว่าดิลิงเกอร์ ซึ่งที่สหรัฐจะรู้ดีนะครับว่าดิลิงเกอร์เป็นนามสกุลของมาเฟียทำให้ลูกขุนสับสนว่าจำเลยคนนี้มีความเกี่ยวพันกับมาเฟียหรือไม่ ตอนทนายของจำเลยได้พยานคนสำคัญนั่นก็คือแรมซี่คลาร์กอดีตอัยการสูงสุดที่พร้อมเอาความลับของรัฐบาลยุคลินดอนบีจอห์นสันมาเปิดเผย คลาร์กพร้อมยืนยันด้วยนะครับว่ารัฐบาลมีแผนที่จะจับแกนนำม็อบเข้าคุกให้ได้จริงๆ โดยไม่สนว่าจำเลยจะทำผิดจริงหรือไม่ แต่เป็นคดีการเมืองที่จะเชือดไก่ให้ลิงดู แต่สุดท้ายผู้พิพากษาไม่อนุญาตให้แรมซี่คลาร์กขึ้นให้การได้ ผู้พิพากษาฮอฟแมนกดดันฝั่งจำเลยหนักขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้บ๊อบบี้ซิลด่าผู้พิพากษาว่าเป็นไอ้หมูเหยียดผิว และเป็นฟาสซิสต์ขี้โกหกกลางศาลซึ่งทำให้ผู้พิพากษาโมโหมาก สั่งให้ตำรวจเอาผ้ามัดปากซิลเอาไว้ 3 วัน แล้วก็เอาโซ่มัดมือมัดเท้าระหว่างการไต่สวนคดี ซึ่งเป็นภาพที่ทำให้ผู้คนตกใจมากนะครับ กับการสั่งให้เอาผ้ามัดปากไว้แบบนี้ เพราะว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในศาลยุติธรรมมาก่อน การไต่สวนคดีดำเนินไปถึงจุดหนึ่งครับ ฝั่งอัยการขอแยกบ๊อบบี้ซิลไปเป็นอีกคดีไม่มารวมกัน เพราะซิลไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงกับการก่อม็อบจริงๆ ทำให้จากเดิมชิคาโก Eight เหลือเรียกเป็น chicago 7 เท่านั้น ในการไต่สวนเกิดเหตุการณ์พูดแทรกขึ้นมาบ่อยมากนะครับ โดยเฉพาะจากฝั่งจำเลยที่ไม่พอใจผู้พิพากษา ซึ่งทันทีที่พูดแทรกออกมา ผู้พิพากษาฮอฟแมนก็เพิ่มข้อหาหมิ่นศาลเข้าไป จนแม้แต่ทนายทั้งสองคนคือวิลเลียมคันสเลอร์แล้วก็เลียวนาร์ดไวกลาสก็โดนกันไปคนละ 20 กระทงทีเดียว เมื่อคดีผ่านไปเรื่อยๆ กลุ่มแกนนำม็อบยิ่งมีความเสียเปรียบหลายอย่างครับ เพราะว่าฝั่งรัฐก็พร้อมใช้พลังทุกอย่างเพื่อเอาผิดให้ได้ ขณะที่ศาลก็ตั้งธงในใจไว้อยู่แล้ว หลักฐานใดๆที่เตรียมมาก็โดนบอกปัดตกทิ้งไป ดังนั้นแกนนำม็อบที่เป็นจำเลยจึงพยายามตอบโต้ด้วยการทำตัวบ้าบอไปเลย เพื่อให้ข่าวการพิจารณาคดีอยู่ในหน้าสื่อมากที่สุด และต้องการแรงกดดันจากสังคมบีบลูกขุนทางอ้อม ตัวอย่างเช่นแอบบี้แล้วก็รูบินจากกลุ่มยิปปี้ได้ใส่เสื้อในชุดคลุมเหมือนผู้พิพากษาเป็นการล้อเลียนครับ และพอผู้พิพากษาสั่งให้เอาเสื้อคลุมออก ด้านในก็แอบใส่ prop เป็นเสื้อของตำรวจเป็นต้น ในช่วงระยะเวลา 6 เดือนที่สู้คดีกลุ่มแกนนำม็อบต้องสูญเสียหลายอย่างนะครับ ทั้งเวลาแล้วก็เงินทอง บางคนโดนพักงานประจำก็มี แต่ว่ากลุ่ม chicago 7 พร้อมสู้ต่อ โดยยืนยันว่าการชุมนุมของพวกเขาต้องการให้สงครามเวียดนามยุติ ไม่ได้มีเจตนาใดๆที่จะสร้างความรุนแรงให้เกิดขึ้น แต่ว่าเหตุตะลุมบอนมันเป็นจังหวะต่อเนื่อง พอเห็นฝ่ายตำรวจสลายการชุมนุมก็ต้องป้องกันตัว ด้วยความที่หลักฐานและก็การไต่สวนเอนไปทางฝั่งรัฐเป็นอย่างมาก ทำให้การตัดสินคดีในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 1970 ปรากฏว่าคณะลูกขุนประกาศให้ฟลอยด์กับไวเนอร์พ้นผิดทุกข้อกล่าวหา ส่วนอีก 5 คนคือเดลิงเกอร์ เฮเดน เดวิส ฮอฟแมน แล้วก็รูบิน โดนโทษจำคุกคนละ 5 ปีครับ อย่างไรก็ตามหลังจากคดีตัดสินไปแล้วกระแสสังคมเปลี่ยนครับ เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศตอนนี้ก็ไม่เอาสงครามเวียดนามกันหมดแล้วทำให้รัฐบาลนิกสันต้องออกมายืนยันว่าจะถอนกำลังออกจากเวียดนามโดยเร็วที่สุด นั่นเท่ากับว่าเจตจำนงของกลุ่มแกนนำม็อบที่ออกมาเรียกร้องให้รัฐเลิกยุ่งกับสงครามเวียดนาม เป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่แรกอยู่แล้ว เมื่อกระแสสังคมเห็นว่าสิ่งที่แกนนำพูดในอดีตเป็นเรื่องที่ควรจะทำนะครับทำให้ในการอุทธรณ์คดีในเดือนพฤศจิกายน 1972 ศาลอุทธรณ์กลับคำตัดสินให้แกนนำทั้ง 5 คนที่ต้องโทษติดคุกพ้นผิดทั้งหมด โดยให้เหตุผลว่าผู้พิพากษาจูเลียส ฮอฟแมนมีพฤติการที่เป็นอคติต่อจำเลย จากนั้นสื่อมวลชนได้มีการสืบสวนหาข้อสรุปต่อคดีนี้ว่าใครเริ่มกันก่อนกันแน่ และข้อสรุปคือเป็นตำรวจครับที่เริ่มใช้ความรุนแรงก่อนจริง ทั้ง 5 คนจึงเคลียร์ข้อหาได้เป็นที่เรียบร้อย ความจริงแล้วยังมีช่องให้อัยการไปฟ้องร้องต่อที่ศาลฎีกาได้นะครับ ถ้าอยากจะเอาผิดแกนนำม็อบจริงๆ แต่ณเวลานั้นอัยการเองก็ไม่เอาแล้ว สุดท้ายแกนนำทั้ง 5 คนจึงพ้นผิดในที่สุด หลังจากคดีความสิ้นสุดลงเมื่อเป้าหมายยุติ สงครามเวียดนามสำเร็จแล้ว แต่ละคนก็แยกย้ายไปทำงานของตัวเองนะครับ ปัจจุบัน chicago 7 เสียชีวิตเกือบหมดแล้ว เหลือเพียงจอห์นฟลอยด์คนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ ขณะที่ผู้พิพากษาจูเลียส ฮอฟแมนก็เสียชีวิตแล้วเช่นกันนะครับ โดยในปีก่อนที่เขาจะเสียชีวิตมีนักข่าวไปถามว่าเขาเสียใจไหมที่ตัดสินคดีออกมาในลักษณะนั้น ตัวผู้พิพากษาตอบว่าผมไม่คิดว่าตัวเองทำผิดอะไร ผมตัดสินคดีด้วยศักดิ์ศรี อะไรที่ผมคิดว่าต้องหนักแน่น ผมก็ต้องหนักแน่น ในมุมของผู้พิพากษาคิดว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วครับ คดีชิคาโก 8 มาจนถึง chicago 7 เป็นกรณีศึกษานะครับว่าแม้แต่ศาลอเมริกาที่อำนาจจากฝ่ายบริหารไม่สามารถบีบบังคับได้ก็ยังมีความเอ็นเอียงได้เหมือนกัน ดังนั้นกับบางประเทศที่ศาลสามารถถูกแทรกแซงได้จากอำนาจรัฐ ยิ่งมีโอกาสที่จะเอ็นเอียงได้ยิ่งกว่านี้อีก ขณะที่อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือในบางคดีความผิดไม่ได้อยู่ที่ว่าทำอะไร แต่อยู่ที่ว่ามันเป็นคดีการเมืองที่ฝ่ายรัฐต้องการจะเอาผิดให้ได้หรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นคดีการเมืองบางทีก็อยู่เหนือหลักฐานและเหตุผลทั้งปวงครับ และจะสังเกตได้ว่าเมื่อกระแสการเมืองเปลี่ยนในคดีเดียวกันนั่นเอง จากคนเคยผิดก็กลายเป็นคนไม่ผิดได้ในพริบตาเหมือนกัน และนี่คือ Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องใน EP นี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามการสรุปข่าวสารสาระให้เข้าใจง่ายๆที่เดียวจบกับ Explainer ได้ในทุกช่องทางพอดแคสต์ที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ